มันอยู่กับฉันได้แค่สองวันเองเว้ย มันเป็นสองวันที่ฉันดูแลชีวิตน้อยๆ เป็นสองวันที่อ่อนโยนมากๆ แต่เพราะฉัน ฉันเองอะเฮ้ยเพราะฉันนี่แหละ โอ้โหเฮ้ยไอ้มนุษย์ แกมันอำมหิต เฮ้ย ฉันผิดไปแล้วเฮ้ย ฆาตกร จะไม่ได้ตั้งใจเอ้ย ใจทมิน เฮ้ยฉันขอโทษเอ้ยจะขอโทษจะก่อย่าเออก่อย่าเออจะขอโทษเออจะขอโทษจะก่อย่า
เออ
เออก่อย่าเออจะขอโทษเออจะขอโทษเออจะขอโทษจะก่อย่าเออก่อย่าเออจะขอโทษ
แกคงไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้หรอกไม่งั้นคงไม่เก็บเจ้ากอหญ้ามาดูแลตั้งแต่แรกอะนะ แล้วมันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วด้วย โอ้โห ซึ้งเกิน แต่งเรื่องเปล่าวะเนี่ยไอ้มนุษย์ โม้เปล่า นี่นี่ครับ ผมเข้าไปส่อง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของมนุษย์มาแล้วครับ ค้นเจอว่าเคยโพสต์อะไรเจ้านกกอหญ้าไว้จริง ๆ ด้วยครับ โอ้โห แล้วก็มีโพสต์ที่วาดรูปการ์ตูนเป็นการระลึกถึงให้ด้วยครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นู่น โอ้โห เฮ้ย มันไม่ได้แต่งเรื่องว่ะ แกก็ขยันค้นเกินเจ้าก้อน
ภาพจำที่ชัดเจนที่ฉันมี ก็คือตอนที่เจ้ากอหญ้ามันอ้าปากร้องทั้งวันนั่นแหละ